สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำแต่อย่างใดนะคะ อ่า เพิ่งมีรอบเดือนไป แล้วก็ ช่วงนี้มีใช้ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะใช้ไฮโกลนะคะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยนำ ให้ดูผลิตภัณฑ์อีกทีนึงนะคะ เพราะว่าหน้าเลก็ยังมีความมันอยู่นะคะ แล้วก็ มี มีการลอกมากขึ้นนิดหน่อยนะคะ อย่างตัวอย่างที่จะให้ดูตรงบริเวณคางเนี่ยนะคะ ก็จะมีลอก ก็จะลอกเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นิดๆนะคะ ขุยๆนิดๆนะคะ แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีบริเวณตรงโหนกแก้ม แต่ว่าตอนทำความสะอาดตอนที่ใช้สำลีเช็ดหรืออะไรเงี้ย ก็จะหลุดออกไปนะคะ ตอนนี้ก็จะมีสิวขึ้นอยู่ กรุบกริบนะคะ แต่ก็บ่ยั่นนะคะ เพราะเป็นรอบเดือนก็น่าจะเป็นด้วยเหตุนั้นด้วย แล้วก็นอนดึกด้วยนะคะ แต่อยากจะให้ดูว่าบริเวณที่ ลอกอะนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็เลยถ่ายมาให้ดูเพื่ออัปเดตกันนะคะ และเดี๋ยวยังไงติดตามครั้งหน้านะคะ อาจจะ ว่าอาจจะ โชว์ให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้เพิ่มเติมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมตัวใหม่หรือไม่อย่างไรนะคะ แล้วก็จะอัปเดตต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ